สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ทางด้านครัวบ้านไร่นะครับผม กับทางด้านบ้านไร่ Channel โดยผู้ข้าครับบ่าวกิ้นหนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแหล่ มื้อนี้นำเสนอเมนูนี้นะครับหมกหัวปลีนะครับใส่หมูสามชั้น หัวปลีนี่เป็นสีดำๆ <laughs> เป็นหัวปลีกล้วยส้มเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาถึงขั้นตอนการเฮ็ดเลยนะครับ ใส่เกลือเข้าไป ตามด้วยพริกแห้งนะครับ ประมาณจะ เจ็ดแปด เม็ดนี่แหละนะครับ ตามความชอบนะครับ มักเผ็ดบ่เผ็ดนะครับ แล้วก็โขลกครับผม โขลกเข้าไป แล้วก็ใส่ทางด้านตะไคร้นะครับ แล้วก็โขลกนะครับ หัวปลีนี่พี่น้องบ่อยากให้มันดำนะครับ เพิ่นบอกว่า อ่า หลังจากเราหั่นแล้วนะครับ ใส่น้ำมะนาวเข้าไป แช่น้ำมะนาวนะครับ หรือว่าพี่น้องจะแช่ทางด้านน้ำมะขามก็ได้นะครับ เพิ่นบอกว่ามันจะเฮ็ดให้บ่ให้หัวปลีนั้นดำนะครับ หรือว่าแหล่ๆนั่นเองเวลาเราเฮ็ดนะครับ ครับผมหลังจากเราโขลกแล้วนะครับ มาเตรียมกันเลยนะครับ ถึงขั้นตอนการเฮ็ดกันเลยนะครับ การปรุงนะฮะ ใส่เครื่องที่เราตำลงไปในหม้อครับผม จากนั้นก็ตามด้วยหมูสามชั้นนะครับ คนตอกแรกตอกแรกให้เข้ากันนะครับ บ่กิ้นจะเอาไปข้างที่ข้างเตา <laughs> ข้างเตานะครับ ใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็คั่วหรือว่ารวนนั่นเอง รวนไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วพี่น้องนะครับ หอมชุยเข้ามาเลยนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ หมูนี่ก็ซื้อประมาณ ยี่สิบบาทนะครับ จากกองทุนมา <laughs> หัวปลีก็เอาอยู่หลังบ้านนั่นเองนะครับ เติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะแห้งครับ และจากนั้นบ่าวกิ้นก็ใส่หัวปลีเข้าไปครับ อ่า น้ำเริ่มเดือดแล้วพี่น้องนะครับ หัวปลีกล้วยส้มนะฮะ มันจะออกสีนี่แหละพี่น้องนะครับ ออกดำคำคำคำดำๆนิดนึงนะครับ ใส่เกลือแล้วก็ชูรสเข้าไปครับ ชูรสตามความชอบเลยนะฮะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้ซะก่อนนะครับ รอให้หมูมันสุกนะครับ หมูมันเปื่อยสักนิดหนึ่ง แล้วก็ทางด้านปลีสุกครับ จากนั้นเราก็ใส่ทางด้านต้นหอมซอยแล้วก็ผักอีตู่นะครับ หรือว่าแมงลักนั่นเองนะครับ คนสักนิดหนึ่งครับ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้สักครู่ อ่านะครับ เรียบร้อยนะครับหอมฉุยเลยทีเดียวนะครับนี่คือเมนู หมกหัวปลีใส่หมูสามชั้นนะครับหรือพี่น้องอยากให้มันแห้งก็นี่ก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูทางด้านหมกหัวปลีใส่หมูสามชั้นนะครับอาหารอีสานบ้านเฮานั่นเองนะครับกับทางด้านครัวบ้านไร่โดยหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแลกับผู้ขานะครับบ่าวกิ้นครับ ตามทางด้านครัวบ้านไร่นี่เด้อพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ